อำเภอเมืองหนองบัวลำภูเล็งเห็นปัญหาความยากจนของพี่น้องประชาชนชาวหนองบัวลำภูการแก้ไขปัญหาในครั้งนี้ นำทีมโดยนายประยูร อารัญรุต นายอำเภอเมืองหนองบัวลำภูและภาคีเครือข่าย โดยอำเภอเมืองหนองบัวลำภูได้จัดตั้งสจพอ.เพื่อแก้ไขปัญหาความยากจนและพัฒนาคนทุกช่วงวัยตามหลักปรัชญาเศรษฐกิจพอเพียงเป็นกลไกในการขับเคลื่อน ซึ่งได้รับข้อมูลจากระบบ TP แม่บล็อกบุ๊กจากแนวทางการขับเคลื่อนการดำเนินงานได้กำหนดทีมพี่เลี้ยง และทีมปฏิบัติการ ในการลงพื้นที่ติดตามครัวเรือน เพื่อการวิเคราะห์สภาพปัญหา และแนวทางแก้ไขปัญหาจาก4 ท1ทัศนคติ2ทักษะ3ทรัพยากร4ทางออกในการแก้ไขปัญหาในแต่ละด้าน ได้มีภาคีเครือข่ายเข้ามาร่วมช่วยแก้ไขปัญหา มิติด้านสุขภาพองค์การบริหารส่วนจังหวัดหนองบัวลำภูสาธารณสุขอำเภอเมืองหนองบัวลำภูมิติด้านความเป็นอยู่พัฒนาสังคมและความมั่นคงของมนุษย์ ปกครองอำเภอเมืองหนองบัวลำภูองค์การบริหารส่วนจังหวัดหนองบัวลำภูพัฒนาชุมชนอำเภอเมืองหนองบัวลำภู ท้องถิ่นอำเภอเมืองหนองบัวลำภูองค์การปกครองส่วนท้องถิ่นที่มีครัวเรือนในการรับผิดชอบมิติด้านการศึกษาสู่การศึกษานอกระบบและการศึกษาตามอัธยาศัยอำเภอเมืองหนองบัวลำภูโรงเรียนหนองบัวพิทยาคารโรงเรียนหนองบัววิทยายนมิติรายได้พัฒนาชุมชนอำเภอเมืองหนองบัวลำภูปกครองอำเภอเมืองหนองบัวลำภูเกษตรอำเภอเมืองหนองบัวลำภู ปศุสัตว์อำเภอเมืองหนองบัวลำภูประมงอำเภอเมืองหนองบัวลำภูและท้องถิ่นอำเภอเมืองหนองบัวลำภูมิติเข้าถึงบริการภาครัฐ ปกครองอำเภอเมืองหนองบัวลำภูองค์การบริหารส่วนจังหวัดหนองบัวลำภูท้องถิ่นอำเภอเมืองหนองบัวลำภูองค์การปกครองส่วนท้องถิ่นที่มีครัวเรือนในการรับผิดชอบอำเภอเมืองหนองบัวลำภูได้ดำเนินการช่วยเหลือมิติด้านความเป็นอยู่ทั้งหมด19หลังคาเรือน ซึ่งปัจจุบันได้ดำเนินการแล้วเสร็จแล้ว 99% ซึ่งมีครัวเรือนที่ได้รับการช่วยเหลือดังนี้ 1 นางอารี ศรีดาแก้วหมู่ 3 ตำบลนาคำไฮ สร้างบ้าน 2 นายสมบูรณ์นาน้ำหมู่ 11 ตำบลนาคำไฮซ่อมสร้าง 3 นางสาวไข่น้ำนายจันทาหมู่ 5 ตำบลบ้านนาคำไฮซ่อมสร้าง 4 นายสมควรกองโสหมู่ 4 ตำบลบ้านขามซ่อมสร้าง 5 นางคำกอง บุญพิมพ์หมู่ 9 ตำบลบ้านขามซ่อมสร้าง 6 นางวันนาผิวขาวหมู่ 5 ตำบลโนนทัน ซ่อมสร้าง 7 นายบุญธรรมแป้นหมู่ 5 ตำบลโนนทัน ซ่อมสร้าง 8 นายอุไลทองสนามหมู่ 12 ตำบลบ้านพร้าว สร้างบ้าน 9 นางบุญถม ชาชัยหมู่ 9 ตำบลบ้านพร้าว สร้างบ้าน 10 นายสวัสดิ์ทองสร้อยหมู่ 3 ตำบลบ้านพร้าวซ่อมสร้าง 11 นางทิพย์สภูเขียวหมู่ 14 ตำบลบ้านพร้าวซ่อมสร้าง 12 นางสาวเสมียนสามีพล สร้างบ้าน 13 นายกำพล จำชาวนาหมู่ 10 ตำบลป่าไม้งาม สร้างบ้าน 14 นางเวิร์น โอสถศรีหมู่ 7 ตำบลโนนขมิ้นซ่อมสร้าง 15 นางสมัย กิมดี หมู่ 3 ตำบลโพชัยสร้างบ้าน 16 นายประยูร บุญสงหมู่ 3 ตำบลโพชัยซ่อมสร้าง 17 นายพัฒน์ จารุจิตหมู่ 2 ตำบลหนองไผ่ศูนย์ซ่อมสร้าง 18 นางประนมเหงาพรหมหมู่ 6 ตำบลหนองไผ่ศูนย์ สร้างบ้าน 19 นายลอดยำกาหมู่ 7 ตำบลหนองไผ่ศูนย์ซ่อมสร้าง อำเภอเมืองหนองบัวลำภูพร้อมด้วยหัวหน้าส่วนราชการทุกส่วน ตระหนักถึงปัญหาภายในครัวเรือนที่เกิดขึ้นนั้น เรายังคงมุ่งมั่น และมีความตั้งมั่นตั้งใจในการแก้ไขปัญหา เพื่อให้เกิดผลสัมฤทธิ์ตามที่กระทรวงมหาดไทยได้มุ่งหวังไว้ เราจะไม่ทิ้งใครไว้ข้างหลัง เราจะก้าวสู่ความสำเร็จไปด้วยกันเพื่อเป็นเมืองน่าอยู่น่าเที่ยวอย่างแท้จริง